เลยสัตว์ เวอร์ไม่หนีอ่ะ เสียใจหน่อย ว้ายกล่องว้ายกล่อง เว้ยกล่องเว้ยเวอร์ กาก
Headshot.
กากว่ะกล่อง กล่องเวอร์อย่า มึงไงกากไอ้สัตว์ กากกล่องจริงเลย
Special point.
กากกล่องจริงเลยกากด้วยใจกากกล่อง
ปานปานปาน ปานอยู่ปะ
กากเว้ยใช้พก มึงบอกแล้วแต่กูบอกกูใช้กลมึงใช้ทนาย ละพอแล้วสาระ ออกก็แล้วสาระ